ดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม กะขี่ มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุก วันพุธที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง พ่อเซียนผาสุกเพิ่นโทรมาแล้วเลยบอกเพิ่นว่างไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิโทรกลับ เบิ่งวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเมื่อคืนนี่เลขมันออกหาสอง เลขล่างมันออก เก้าสองนะพี่น้อง พี่น้องก็ขี้ได้ก็ขี้หมานน้ำ พ่อเซียนผาสุกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เลขพ่อก็ เข้ามาตลอดเข้าต่อเนื่องเลขวิ่งกับบ่เคยหลุดเนาะพี่น้อง เข้าสองงวดสามงวดก็มาหลุดก็มาเข้าอีก พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้เด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของพ่อเซียนผาสุกก็ได้ อันนี้คือลายมือพ่อแต้มเด้อพี่น้อง เพราะว่าไปบ้านพ่อแต้มให้พ่อแต้มเขียนเนาะพี่น้องนี่อันนี้คือลายมือพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เข้าหาสองสองหาเข้าตัวกลับพี่น้องเป็นตัวร่อง แต่ว่าพ่อเพิ่นมาเน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้าพี่ เข้าตัวร่อง เลขวิ่งบ่มีตัวเน้นน้ำหนักเท่าๆกันสี่กับห้านี่ก็เข้าหาได้พี่น้อง เลขวิ่งเข้าหา ขจับคู่เข้าหาสองสองหา เลขหกคู่หกหางเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นตัวกันนี่ซิตรงนี้ แล้วก็บ่ได้ปักหลักพร้อมบนล่างไปกลับพ่อเพิ่นขี้เว้าตลอดล่ะ แล้วก็เว้าตลอดแล้วก็เว้าทุกงวดเลยล่ะ ให้เฮ็ดเอาแปลงเอา เอา มาเขียนวันที่ก่อน เขียนวันที่ก่อน วันพุธที่ยี่สิบสี่ ลาว ขีดเส้นกับบ่ไปน้ำเส้น ของพ่อเพิ่นสิเฮ็ดเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างหลักก็บ่ได้ปักหลักพร้อม เอา อดสาเบิ่งเอาบ่งามคือลายมือพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อ ลายมือพ่อแต้มงามเด้อ นะขีดโทษบาดเนี่ย เขียนวันที่แล้วแล้ว
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
อันผมว่าสิเอาตั้งแดนคุณพ่อตอนดอก
ครับ
เออที่โทษไปอัน
ครับ กับมือมือเคลื่อนนี่กับเขา
อันนั้น ก็เขาอยู่คุณพ่อมันห่างอันโมเมนต์ผมให้เป็นตัวกลับไปบ่หรือจังใดบ่เดี๋ยวผมหาผมของเก่าก่อน
ตกกลับ เข้าตัวกลับแล้วครับเพราะว่าให้สองหามันออกหาสอง
นั่นแหละหรอกคันเพิ่นบ่กลับเพิ่นก็บ่ได้เด้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับบ่ได้เอ้ากับพ่อก็บอก
วิ่ง
พ่อ
เลขวิ่งเข่าอยู่
ครับเลขวิ่งกับเขาหาพ่อก็บอกให้แปลงเอาคู่คู่งวดได้ล่ะบ่ได้เออ
แต่ว่าอยู่เรา
บ่
กันบุญบ่ฮอดก็บ่ได้แล้วเนาะคุณพ่อเนาะคือได้เฮาหั่นล่ะเนาะ
ครับแม่นอีหลีน่ะคือ
เฮาเห็นตัวมันถือเฮาก็บ่ได้คือกันเพราะว่าเฮาเบิ่งผ่านไปหั่นนะ
แม่นอีหลีล่ะเมื่อคืนผมเอาแต่สี่ศูนย์ห้าศูนย์เสียดาย
เดี๋ยวมันก็ลอยไปใกล้ๆหั่นเลขก็ได้ก็จักที่จักเอ๊ะแล้วผมก็อยากให้ถือแต่ดอกคุณพ่ออยากให้มันโป๊ะๆนี่นะมันน่ะบ่เป็นไหนเนาะ
แต่ว่า อืม โอ้ยแต่สองหานี่ก็โอเคแล้วล่ะครับเพราะว่าพ่อบอกว่าให้แปลงเอาคือสมปะน้อยอยู่
ว่าจังซั่นอยู่หั่นล่ะอันเที่ยวนี้ผมก็สิให้ไปเลขวิ่งสองชุดคือเก่าเด้อคุณพ่อเด้อสองตัวคือเก่าเด้อ
ครับบ่แม่นหยังหรอกผมเสียดายแต่ผมผมเจาะเอาผมเอาแต่สี่ศูนย์ห้าศูนย์เมื่อคืนนี่
โอ้เนาะมันออกยกว่าแม่แม่มอยู่ใกล้ๆหั่นได้ยินนี่บ่ได้หนีไกลได้เลขนั่นนะ
โอ้
ขึ้นแต้มลงแต้มไปจังซี่นะเนาะ
ครับ
หมอสุครับยังไปสิคุณพ่อพร้อมแล้วบ่นี่
พร้อมแล้วครับเขียนวันที่ไว้ทาล่ะ
บ่บ่เอาเลยเด้อคุณพ่อเนาะเอาเป็นเลขวิ่งก่อนเด้อ
ครับ
บนล่างอยู่ด้วยกัน วิ่งเก้ากับศูนย์คุณพ่อ วิ่งเก้ากับศูนย์เสมอกันนะคุณพ่อเด้อสองตัวนี่เก้ากับศูนย์นี่
ครับ
อืมผมสิพยายามโยนเลขลงให้มันหน่อยมันสิเป็นจังได
มันเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าคือเก่าล่ะครับเพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลัก
จับคู่จับคู่มีเก้าหกคุณพ่อ เก้าหกแล้วก็ เก้าเจ็ด เออสองชุดติดเก้าเอาสองชุดแล้วก็ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด คุณพ่อผมกลมตัวนี้ล่ะตัวศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนี่แหละคุณพ่อผมผมมาทั้งศูนย์แห้งอยู่ แต่ว่าถิ่มบ่ได้ดอกมันมาน้ำกัน
โอ้ ขั้นมัก แต่ว่าเลขวิ่งนั้นน้ำหนักเท่าๆกันเนาะครับเนาะ
เท่ากันคำน้ำหนักเท่ากันแต่ว่าในใจชอบนะที่ผมมาอ่านมา
ครับ
ทางศูนย์เนี่ยผมชอบแต่ว่า
ครับอันนี้มักอันนี้มักส่วนตัวมักติดศูนย์
ชอบส่วนตัว อันบัดนี้เอาตัวกันจากชุดหนึ่งนะคุณพ่อเนอะย่านมาเขากอดข้อกันเอาเก้าศูนย์เนี่ย
เอาเล เอาเอาให้ ให้ให้ซี่คู่นี่บ่ครับนี่
ข้าวไผ่สีคู
มันคือขี้
มันเพราะว่า ลังงวดมันก็อาจจะหลายชุดเพราะว่ามันเป็นน้ำเลขที่ที่มาเป็นตัวตัวตั้งต้นนี้เฮาเฮามาคำนวณน่ะนะคุณพ่อ
ครับ
มันอยู่ในตัวเลขตัวนั้นถ้าถ้าแต้มตัวนั้นเป็นจังนึงมันก็อาจจะได้หน่อยตัวแต้มแต้มตัวนั้นเป็นจังนึงก็อาจจะได้หลายตัวจังซี่นะ
อืม แล้วแล้วแต่คำนวณที่มันสิลงตัว
ครับแล้วแต่มันคำนวณที่ลงตัวก็เฮาก็ถอดเอาตัวมันนั่นนั่นล่ะ
อืม บางงวด
อัน
บางงวดก็หกคู่บางงวดก็ห้าคู่ติ
วง ครับ บางงวดอาจจะได้แค่สองคู่ของสองคู่ก็อาจจะเป็นได้คุณพ่อ
ครับ
ที่ที่มันหลายหลายชุดขึ้นไปน่ะคือมันมีส้นกันแล้วมันมีตัวบ่ส้นน้ำน่ะนะมันละทีมบ่ได้ตัวบ่ส้นบัดนี้มันมันยันมันลอยไปจังซั่นน่ะนะ
ครับ
ในสามสูตรมันจะส้นกันอยู่แค่สองสูตรบัดอีกอีกสูตรหนึ่งมันบ่ส้นน้ำมูจังซี่เฮาก็ถิ่มบ่ได้อะนะก็เลยเอามาเป็นตัวรองตัวหยังไปมันเลยกลายเป็นหลายขึ้น
ครับอันตัว
เขียวนี่กาวงกลมนี่ล่ะศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วบัดนี้เอาตัวกันจักชุดหนึงญาติเพิ่นกอดข้อกันคุณพ่อเอาเก้าศูนย์เด้อ
โอ้เลขโอ้เลขอันเลขอันมันมันกันดู
เออย่านเพิ่นกอดข้อกันนะนะเก้ากับศูนย์กอดข้อ
โอ้ มา ครับโอ้มันก็มันก็อยู่ในสุดเลขวิ่งคือเก่า
ครับแล้ววันนี้ก็ จับสามตัวเด้อคุณพ่อเด้อสามตัวนี่ เอาเจ็ดศูนย์เก้าคุณพ่อ อ่าเจ็ดศูนย์เก้า
อันอันจักคู่ครับนี่สองบ่
ครับสองชุดเจ็ดศูนย์เก้ากับหกศูนย์เก้าโอ้ยกับหกศูนย์หกสะดอกโอ้ย
เจ็ด อัน เจ็ดศูนย์เก้าบ่ครับ เจ็ด
ศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
กับหกศูนย์หก
หก
ตามตำราที่เพิ่นมานั่นถ้าตามเป็นจริงในในงวดนี้ผมคิดว่าบนล่างสิอยู่น้ำกันนี่เดี๋ยวนี้ คันเพิ่นอยากเอาเป็นเลขสี่ตัวให้เพิ่นจับเป็น
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าจังสี่เด้อคุณพ่อเด้อหรือว่าเก้าหก
เลขสี่ตัวนี่เป็นเลขวิ่นบ่ครับ
บ่ได้เป็นเลขที่ออกมาครบชุดน่ะนะแต่ว่าผมบ่ให้ผมผมบอกให้ฟังซื่อผมให้
โอ้เว้า เว้าให้ฟังซื่อๆแม่นบ่
เออผมบอกให้ฟังซื่อนะถ้า
โอ้ ผมกำลังผมกำลังสิเขียนลงพอดี
ถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดเป็นเลขสี่ตัวจังได๋เพิ่นเอาเก้าว่าเป็นหลักพันน่ะนะความหมาย
ครับ
เออมันจะกลายเป็นเก้าหก ศูนย์หกเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเป็นจังซี่นะคุณพ่อ
ครับ
แต่ว่าบ่ให้เขียนใส่ดอกมันจะหลายไปให้เพิ่นคันเพิ่นคันเพิ่นอยากได้เป็นเลขสี่ตัวก็ให้เพิ่นเฮ็ดจังซั่นล่ะเอาเลขเก้ามาเป็นหลักพันโลด กะกะทั้งหมดมีเท่านี้นะคุณว่า
ครับ เอ้าถ้าอันอันถ้าบ่มักพ่อจับคู่นี่คือหามาใส่เก้ากับศูนย์ได้แม่นบ่ครับนี่
เอามาเสียบใส่เลยคุณพ่อในสองตัวนี่มีสิทธิ์ว่าหลุดเบิดดอกคันหลุดก็อาจจะหลุดตัวหนึงผมคิดว่าจะมาเบิดนั่นล่ะเดียวนี่ผมผมไล่พวกแล้วมันซ้อนกันหลายสูตรแหม
ครับ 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 บ่แม่นหยังดอกก็ผมขี้สอนั้น เพราะว่าเลขวิ่งพ่อมันมันบ่คือมันมันเข้าดีนะนี่
ก็เข้าอยู่คุณพ่อก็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 มีหลุดอยู่ดอกหว่าแต่ว่ามันสำคัญจับ
เลขวิ่ง
จับคู่ให้นี่ล่ะ
ครับ
ผมโดยผมจับบ่ค่อยถูกบ่ได้ดอกมันอาจจะเป็นจับเป็นหยังไม่คือคือเมื่อกี้นี่ล่ะคุณพ่อ
ครับหลุดมันบ่เลขวิ่งนี่หลุดมันก็หลุดหน่อยนะส่วนหน่อยนะ
แม่นอยู่แม่นอยู่คุณพ่อก็หลุดหน่อยอยู่แต่ว่าก็ก็เพิ่นว่ามีเลขตัวดีของเพิ่นแล้วบ่มีคู่ก็เพิ่นจับมาเสียบใส่เบิ่งนะคุณพ่อ
โอ้ เอามาจับมาเสียบใส่เก้ากับศูนย์ไหนเนาะครับเนาะ
ใจเก้ากับศูนย์นี่แหละรถเพราะว่าตัวอยู่ที่มันแฝงตัวอยู่นี่มีสี่กับห้าได้คุณพ่อผมมาเว้าไปญาติ เอฟ ซี เพิ่นงง
มันจะหลายดีครับ
กับห้าเพราะว่าสี่กับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันเด้อคุณพ่อเด้อห้ากับศูนย์กับตัวเดียวกันเด้อมันมานำกันบางที่ศูนย์มันหายมันหามันสิมาแทนศูนย์จังซี่นะเก้ามันบ่มามันอาจจะสี่มาแทนมันสิเป็นสี่หกสี่เจ็ดไปสิได้คุณพ่อ
ครับ อืม ครับ
สี่ศูนย์หรือศูนย์สี่ยังไปสิบางทีบางที่ศูนย์บ่มาบัดนี้
แต่ว่าสี่แต่แต่ว่าสี่สี่กับห้านี่ก็อยู่ในสูตรคือเก่าหั่นบ่ครับ
ก็อยู่แต่ว่าผมบ่ได้เอาให้เพราะว่ามันเป็นตัวแข็งนะเป็นตัวร่องซุ่มนี่ถ้าผมให้ไปมันสิหลายแต่ว่าเวลามันออกมันก็มีตัวถือรถดอกในสูตรของผมนี่แต่ว่าผมบ่ได้ให้ไป
โอ้ แสดงว่าพ่อแส แสดง แสดงว่าพ่อตัดตัวนี้ ครับพ่อตัดตัวนี้สี่กับห้า
ครับถ้าสมมติว่าศูนย์นี่มันบ่มามันสิให้ตัวแทนมันมาคือหารบ่มันจะกลายเป็น ห้าเก้าไปจังซี่นะคุณพ่อ
ครับ
อือห้าเก้าบ่หรือห้าเจ็ดห้าหกไปจังซี่ล่ะคุณพ่อ
ครับ
เออก็ ก็ลองลองเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะก็หลายๆเทื่อคัน เอฟ ซี เพิ่นยังสงสัยอยู่ให้เพิ่นเบิ่งย้อนหลังผมก็อธิบายประกอบไปนำเกือบทุกคลิปอยู่ในเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อือก็บ่ได้ถิ่มที่อธิบายบ่แม่นหยังดอกก็กลายเป็นเว้าหลายอยู่ดอกก็อยากให้เพิ่นเข้าใจแน่นะเพราะว่าสูตรมันก็ลอยไปลอยมาเนาะตัวมันดีแท้ๆนะมันหลีกเฮาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าเอากลับกันไว้แน่ครับเพิ่นชอบไปจังสั้นจังซี่นะถ้าสมมุติว่าเพิ่นว่าโอ้ยผมมักเก้าไว้มักแปดมันก็มีสิทธิ์คุณพ่อเพราะว่าเก้ามีสิทธิ์ลงมาเป็นแปดได้อย่างนี้นะคุณพ่อถ้าขึ้นเป็นศูนย์บ่ได้เพราะว่าศูนย์ผมให้มาแล้วเนี่ย
ครับ
มีแปรไปคือเป็นศูนย์นั่นล่ะเออเป็นเป็นแปดนั่นล่ะที่มันสิเป็นไปได้ก็เป็นแปดหกแปดเจ็ดมันสิล่ะคุณพ่อหัดจับเขามาใส่
ครับ
หกนี่จะทีมได้หกกับเจ็ดนี่จะทีมได้นี่ มันตัวสำคัญว่าต่อไปกันผู้ใดมีก็เอามาเสียบใส่เลยนี่ครับสมมติว่าบ่มักเก้ามักศูนย์ของผมกันเพิ่นมีเลขวิ่งอยู่ก็มาเสียบใส่หกใส่เจ็ดโลดเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
ครับทั้งหมดทั้งมวลวิดีโอนี้นะคุณพ่อ
ครับ
ครับขอให้โชคดีสุขทุกคนสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุก ก็จะลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งเก้ากับศูนย์พ่อเพิ่นก็จับให้อยู่นี่เป็นตัวกันนี่เก้าศูนย์นี่ เฟียมันมานำกัน เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่ ก็เน้นเน้นติดศูนย์หมดศูนย์หกศูนย์เจ็ด เลขสามตัวนี่เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ หกศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาเทียบใส่ของเก่าอันนี้คือลายมือพ่อแต้มพี่น้องเอา ครับแคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็ไว้พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านนะพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง อ่ะขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนผาสุขหลายๆเอาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์บ่ขอสามขอสี่ขอห้าดอกพี่น้อง ขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอแล้ว เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม